สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงสินค้าตัวหนึ่งนะคะที่มีการแข่งขันกันสูงมากนะคะของผู้ประกอบการ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นสินค้าที่ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ขนาดไหน แต่ สินค้าตัวนี้เขาก็ยังขายได้นะคะ ขายได้แล้วก็มีการแข่งขันกันสูงมาก คนทั่วไปผู้บริโภคค่ะ ก็นิยมรับประทานกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกนะคะ เป็นอาหารยอดฮิตที่ทานง่ายทำง่ายนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยพร้อมทานนะคะ แล้วก็พี่ทิพย์ก็ วันนี้นะคะ ก็ได้ลงสินค้าใหม่ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ แนะนำสินค้า เพราะเราก็อยากให้สินค้าของเราขายได้เหมือนกันนะคะ สินค้าใหม่ๆนะคะ วันนี้ตัวแรกที่จะแนะนำก็คือนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นไส้กรอกไข่ปลาค่ะ ไส้กรอกไข่ปลานะคะ ของบริษัทมิฟู้ดโปรดักต์ค่ะ ตัวนี้เลย นี่นะคะ ไส้กรอกไข่ปลาจากทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะ นี่ค่ะ มีจำนวน สามสิบถึงสามสิบห้า เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ไส้กรอกไข่ปลานะคะ จากทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะคะ โรงงานอยู่ที่ป่าบอนค่ะ สินค้าตัวนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้า ตัวแรกตัวเดียวเลยนะคะ ที่ผลิตออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เป็นไส้กรอกไข่ปลา ไข่นี้ทำมาจากไข่ปลานะคะ ไข่ปลาทะเลนะคะ แล้วก็หนังนี้ทำจากคอลลาเจนจากพืชค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของเนื้อไก่นะคะ แล้วก็สมุนไพรเครื่องเทศต่างๆนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทักแชทพี่ทิพย์ได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปแกงได้นะคะ แกงส้มได้อร่อยมาก แล้วก็ทอดก็อร่อยค่ะ สามารถเป็น นำไปปรับเป็นเมนูอาหารต่างๆได้หมดเลยนะคะ แทนเนื้อสัตว์นะคะ ไส้กรอกตัวนี้ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น นี้ค่ะ เต้าหู้ปลากุนซือนะคะ ตัวนี้จะเป็น ทำจากเต้าหู้ปลานะคะ แล้วก็เป็นรูปรูปทรงสี่เหลี่ยมรูปเต่านะคะ ตอนนี้ขายดีมากค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวทอดกรอบๆจากบริษัททิปโก้ค่ะ เกี๊ยวนะคะ ถุงละสามสิบห้าบาท ส่วนใหญ่ก็จะขายสินค้าที่ไม่แพงนะคะ ให้ราคาเหมาะสมพอที่จะซื้อกันซื้อรับประทานกันได้นะคะ นี่จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเนื้อ ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะไส้กรอกแดงนะคะ ตัวนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็ไส้กรอกไก่พริกไทยค่ะนะคะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ลูกชิ้นเนื้อถุงใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่ ลูกชิ้นเนื้อ พี พี นะคะ ก็นี่ค่ะ ไก่เกลียวนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าปูปูอาซามิเกลียวนะคะ ไก่ยอรสปูค่ะ เนื้อสีส้มน่าทานมากเลยนะคะ แพ็คละสามสิบห้าบาทเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ ไก่ลมควันนะคะ ไก่ลมควันค่ะ หนังกรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ปูอัดอาซามินะคะ ตัวนี้ลูกค้าออเดอร์มามากเลยค่ะ เหมาะกับ เป็นปูอัดสำหรับทานเล่นนะคะ หรือว่าใส่ในยำก็ได้ ตรงนี้นะคะ แถมวาซาบิกับซอสโชยุนะคะ แพ็คละสามสิบห้าบาท ปูอัด พี เอฟ พี ค่ะ นี่ค่ะ สินค้าที่ร้านนะคะก็จะมีอีกเยอะเลยค่ะ อยู่ในตู้นะคะ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเนื้อไก่บดนะคะ เนื้อไก่เนื้อเนื้อหน้าอกไก่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็อยากจะทำเมนูคลีนนะคะ มาหาซื้อเนื้ออกไก่ที่ร้านได้เลยค่ะ ก็มีวิธีหมักแล้วก็ สูตรต่างๆนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากสินค้าไส้กรอกไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีลงสินค้าใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ